Hey! hurry up please we better leave now it's be late you know it's be e n late โออจะสิฟ้ามึงก็ดอกกระเดียดอกมึงให้กูงานอะมีละโกนหน้านน้เมี้ยงเพิ่นได้ท่อ but we are just going to do the school assignment we are not going to see t h e the boys you know เออกูหูยมึงก็ยี่สิฟ้าของฟ้าคืออะไรมึงบังอิมานี้เงินรุ่นน่ะยังสิบห้าในเงินตาตื่นอยู่เฟ้าข้ากระดดนะมึงเนี่ย

อันเออกําลังออกมาอยู่หนูอันอันอยู่ยุปั๊มน้ำมันเนี่ยสันเดย์ก็เลยว่าเออมาใส่น้ำมันจากข่าวก่อนสันดอกแล้วก็อีมันนี้เงินมันก็ขี้แตกบ้ากันเลยอันมันก็เลยเข้าห้องน้ำโดนเออมึงมึงเฮ็ดไปก่อนเลยเด้หนูเฮ็ดไปก่อนเลยอ๋อโซเดสเนสอันโน้หมุนสร้างโตทุ้อ๋อบางอีเกิร์มว่ะที่บางอีกเกิร์งก็ยุนี่ล่ะแต่ว่าอันอีทุทุนะกูบอกมึงว่ามันมัน็มึงใส่บ่ามึงก็โทรหาบ้นเบื้องว้าหนูอันอันสัมนี้ก่อนเด้อมึกูเสียเอารถไปใส่น้ำมันจากข่าวก่อนซนี้้เดอ へえー、変ですね。トゥトゥさんはいない。じゃあ、電話をかけてみよう。はい、ラン、怎么了はい、トゥトゥさん、おはようございます。あのー、今日はグループのリポートを作る約束なんですけど、あのー、あ、你放了吧今日我,我,我不是付ジ了吧 啊，你想做就做呗，我不在乎，我不想做，千万不要再打扰我了。我是一个富翁，不管怎么样，我会毕业的。我是富翁，喂，拉黑这个贱人的，嗯，哎，嗯、呃，哪里？